สวัสดีครับ วันนี้ครับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ บริษัท Winner Online นะครับ หนึ่งในผู้ให้บริการเกมออนไลน์ในประเทศไทยครับ เปิดตัวเกมใหม่นะครับ เกม Draco Online จัดงานแถลงข่าวซึ่งมีสื่อมวลชนจำนวนมากครับ ให้ความสนใจแล้วก็เข้าร่วมนะฮะ โดยงานแถลงข่าวนี้จัดขึ้นที่โรงแรมใบหยกสกายชั้น สิบเจ็ด ครับ ห้องเรนโบว์สอง โดยเป็นการเปิดเผยความคืบหน้าฮะ แล้วก็ระบบหลักๆของเกมครับ ซึ่งประกอบด้วย สาม อย่างด้วยกันฮะ โดยระบบแรกก็คือระบบอองค์ลงนะฮะ หรือว่าเรียกว่าเป็นการเชิญพลังฮะพระเจ้าเข้ามาสู่ตัวละครผู้เล่น ซึ่งทำให้สามารถจะใช้ท่าไม้ตายได้นะครับ ครับผม ระบบที่สองเรียกว่าตกมันครับ หรือว่าการฟรี พี เค นั่นเองฮะ เมื่อตอนเลเวล ยี่สิบ ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเข้าไปสู่แผนที่แผนที่หนึ่งได้ ซึ่งภายในแผนที่นี้เนี่ยผู้เล่นจะต้องฆ่าฟันกันครับ สามารถฆ่าใครก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าผู้เล่นไทยฮะที่รักในการต่อสู้น่าจะชื่นชอบครับ ระบบที่สามครับคือระบบแตกในฮะ หรือว่าก็คือพลังในการฟันผลึกนะครับ หรือสงครามต่อสู้กันระหว่างกิลด์นั่นเอง โดยจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งโจมตีกับฝั่งตั้งรับฮะ โดยที่ฝั่งตั้งรับเนี่ยจะมีพันธมิตรกิลด์ได้สองกิลด์ครับ ส่วนทางฝั่งโจมตีจะมีพันธมิตรได้ถึงสี่กิลด์ด้วยกันครับ ก็เป็นสงครามที่ดุเดือดอีกเช่นกัน นอกจากนั้นยังมีการเปิดเผยถึงชุดแฟชั่นฮะ ซึ่งนำมาจากหนังดังมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Iron Man นะครับ Ghost Rider หรือว่า Hellboy ก็ตาม อีกทั้งยังมีเรื่องของพาหนะสัตว์ขี่ ซึ่งมีมากมายมากกว่าร้อยแบบ โดยภายในงานนี้ครับ ก็ยังมีการเปิดเผยฮะถึงกำหนดการนะฮะให้บริการครับ โดยจะเปิดให้บริการ Closed Beta วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับผม ส่วน Open Beta จะเปิดให้บริการวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ โดยนอกจากนี้ครับ ภายในงานยังมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆฮะ แจกของพรีเมียมให้กับผู้โชคดีนะ แล้วก็มีการเชิญแฟนพันธุ์แท้ของค่าย Winner Online ฮะ มาให้สัมภาษณ์ถึงความน่าเล่นของเกม Draco นะครับ โดยรายละเอียดก็สามารถที่จะติดตามได้จากเว็บไซต์หลักครับของทาง Winner Online เลย สำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ